ครับก็จะขอ สอบถามและสัมภาษณ์ทางผู้ปกครองที่อบรมหลักสูตร Kid Coach ของ Brain Sport Entertainment นะครับว่าตรงเนี้ย สาเหตุที่มาสนใจตรงนี้มันเกิดจากอะไรยังไงครับขอลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับผม
ก็ ลูกตอน เล็กๆเนี่ยก็ สองสองขวบกว่าก็ยังพูดไม่ได้เลย แล้วก็ ทางร่างกายเนี่ยก็ค่อนข้างจะช้า แต่เผอิญเราเราเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาตอนเขาแปดขวบเนี่ย เราก็ไปเห็นอย่างหนึ่งคือเขา เราไปไปบ้านต่างจังหวัด แล้วก็ไป น้าก็เอาสกูตเตอร์มาให้ลองเล่นดู เขาก็เล่นไม่ได้นะก็ยังก็พยายามเล่น ก็เห็นว่าเขาเออเริ่มมีความพยายามก็เลยกลับกลับมากรุงเทพตอนปีใหม่เนี่ย เราก็ซื้อสกูตเตอร์มา ให้เขาลองดู วันวันแรกๆก็ แค่ระยะประมาณไม่กี่สิบเมตรเนี่ย กินเวลาไปเกือบยี่สิบนาที ยังไม่กล้ายกขาขึ้นก็ค่อยๆถ่ายค่อยๆถ่าย ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ย เขาเริ่มยกขาลอยได้ แล้วก็ ใช้เวลาสั้นลง จากเกือบยี่สิบนาทีเหลือประมาณห้านาที แล้วหลังจากนั้นปรากฏว่า พอเอาจักรยานมาให้เนี่ย ปั่นได้เลย ทั้งนั้นที่เพิ่งเพิ่งหัดสกูตเตอร์ได้ไม่ไม่ประมาณประมาณไม่ถึงสองสัปดาห์ดี ปั่นจักรยานได้เลย แล้วแล้วในห้องเรียนเนี่ย ครูก็บอกว่าเขามีสมาธิมากขึ้น ในการเรียน บวกกับความที่เห็นเขาอยากจะอ่านหนังสือมากขึ้น อ่านหนังสือด้วยตัวเองมากขึ้น ก็เลยคิดว่าตรงนี้เนี่ยในการฝึกฝึก สมอง ในด้านพละศึกษาเนี่ย มันทำให้ช่วยกระตุ้น ในเรื่องของ
การอ่านออกเขียนได้
การอ่านออกเขียนได้สติปัญญาสมาธิต่างๆ มันช่วย
ตรงกับคำว่า Physical Literacy แบบนี้
อ่ะ ใช่ครับ ตรงกับคำว่า physical literacy เลย
นะครับนี่เป็นประโยชน์มากสำหรับที่ผู้ปกครองแล้วก็ผู้ที่ด้านการศึกษาทางด้าน จิตวิทยาการศึกษาและพละศึกษาจะได้เห็นประโยชน์กับมันว่าเนี่ยมันมันชัดเจนมากครับขอบคุณมากครับ แนวทางต่างๆที่เราได้ ได้มีโอกาสได้มาพัฒนากันแล้วก็ข้อสรุป จากการอบรมนะครับผมครับ
คือคือเอ่อ ที่คุณพ่อพูดไว้อะค่ะว่าพอเราเห็นที่เขาเขา จากสกูตเตอร์แล้วไปต่อจักรยานอะเราก็เลยเห็นความสำคัญของการการย่อยขั้นตอนให้เด็ก เพราะว่าอย่างหลายๆกิจกรรมเนี่ยคือเราพอทราบมาว่ามันเชื่อมโยงกับสมองอย่างไร แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้อบรมวันสองวันเนี้ยค่ะ เราจะไม่รู้เลยว่า step ของการเริ่มอะค่ะ มันมีตั้งแต่ขั้นง่าย แล้วค่อยๆขึ้นไปอะไรเงี้ย ซึ่งพออบรมจะรู้เลยว่า อ๋อ อาจารย์จะย่อยขั้นตอนค่อนข้างละเอียดมาก พออันเนี้ยเราทำให้เรา get idea ว่า เออ จะไปสอนเขายังไงอ่ะเพราะว่าอยู่ๆเลยเนี่ย คือบทสรุปเลยเนี่ยอ่ะเราเขา เราตั้ง goal ไว้ว่าเขาจะ juggling ได้อย่างเงี้ย แต่ว่า เอ๊ะ แล้วขั้นตอนก่อนจะมา juggling คือมันมันมันย่อยมากเลย แล้วมันเยอะมากด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ทำให้มันง่าย แล้วเนี่ยพอเริ่มลองกับเขาพอพอมันง่ายเด็กสนุกอ่ะเขาก็เริ่มทำ เอ่อบางทีแบบเราก็เป็นผู้ปกครองคนหนึ่งที่แบบคาดหวังว่าเออเวลาเขาเขาไปโรงเรียน เขาต้องมีสมาธิอ่ะเขาต้อง เอ่ออยู่ในห้องเรียนสนใจการเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราอ่ะเพิ่งรู้ว่ากิจกรรมพวกพละศึกษาต่างๆ ที่ทำให้สมองเขาแข็งแรงอะค่ะ มันถึงจะทำให้เขาโฟกัส แล้วก็เรียนหนังสือได้ เพราะว่าเวลาที่เรานั่งอยู่ในห้องเรียนนะคะ มันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยตาคุณต้องมอง ตาคุณต้องมองเนี่ย แปลว่าการประสานงานของสายตาทั้งสองข้างคุณต้องดีแล้ว หูคุณต้องฟัง หูคุณต้องฟัง แปลว่าคุณก็ต้องมีสมาธิที่จะจับพอใช้สมองละสองส่วนละ ทีนี้ร่างกายของคุณ แกนกลางของร่างกายของคุณคุณต้องแข็งแรง มันเป็นวงจรของสมองอะค่ะ คือถ้าด้านใดด้านหนึ่งของเขาอะมันไม่แข็งแรง เขาก็จะไม่มีสมาธิในการในการที่จะจะ ในห้องเรียนหรือว่าสนใจในการเรียนได้ อ่าทีนี้ถ้าเกิด เราก็เลยไป search จนมาเจอของของอาจารย์นะคะว่าอ๋อมันมีตัว Brain Sport เนี่ยที่ฝึก ทั้งสามด้าน จริงๆทั้งแปดด้านที่ที่อาจารย์นะคะที่ย่อยขั้นตอนมาเนี่ย ให้จากง่ายไป ค่อยๆเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ย ช่วงช่วงต้นของการที่ที่เราได้ลองแค่จักรยานอะคือที่โรงเรียนก็บอก feedback มาเลยว่าเออน้องนิ่งขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นเพราะว่า ตัวกิจกรรมพละศึกษาเนี่ยที่ทำให้เด็กคือเขาแบบนิ่งแล้วก็มีสมาธิอืมค่ะเราก็เลยแบบสนใจว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะขนาดแค่จักรยานยังดีขนาดนี้แล้วถ้าเกิดเราฝึกเชื่อมโยงทั้งซ้ายขวาล่ะเออแล้วก็ทำให้มันต่อเนื่องเป็นวงจร มันก็จะช่วยพัฒนาลูกได้มากขึ้นค่ะ
ครับเอาทางคุณผู้ชายว่ายังไงครับในเรื่อง ก่อนที่จะเริ่มโครงการก่อนที่จะเริ่มอบรมเนี่ยคาดหวังยังไงตอนแรก
ตอนตอนก่อนเริ่มอบรมเนี่ย <coughs> ก็ก็ทราบว่าการการที่จะฝึกสมองซ้ายขวาเนี่ยมันก็จะช่วย ให้ เด็กเนี่ยได้ได้มี การเชื่อมโยงสมองและทำให้มีสมาธิแต่ก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะแล้วจะทำทำอะไรยังไงพอสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นภาพเลยว่าการฝึกคือเรื่องทั้งหลายทั้งปวงเป็นเรื่องของการฝึก
ทำยังไง
ถ้าเรารู้เทคนิครู้ขั้นตอนเราทุกคนฝึกฝนได้ ก็อย่างที่สองวันมาก็ก็ฝึกฝึกตลอด เอ่อขนาดผู้ใหญ่ฝึกก็ยังรู้สึกว่าได้ใช้
เหนื่อย
สมอง <laughs> สมองนี่ใช้งานจนจนเหนื่อยทั้งนั้นที่ร่างกายก็ไม่ได้ไม่ได้ขยับอะไรมากถึงขนาดนั้นไม่ได้ไปวิ่งเป็น สิบกิโลแต่ว่า
อ่า เพลียมากเลย
สมองสมองรู้สึกเพลียเพราะว่าเป็นการฝึกสมองได้อย่างเต็มที่จริงๆ
ครับผมเราเห็นอุปกรณ์หรือนวัตกรรมต่างๆที่มานะขำไหมครับว่าอุปกรณ์เป็นยังไงมันมันเ
ค่ะ
อุปกรณ์ดูง่ายมากเลยแต่ละชิ้น
ป็น
อ่าหลายๆหลายๆชิ้นบางทีเราอาจจะทำเองในบ้านก็ยังได้เลยแต่ว่า
เทคนิค
พอรู้เทคนิคเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ง่ายๆเนี่ยนวัตกรรมพวกนี้เนี่ยสามารถเอามาพลิกแพลงใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการที่จะฝึกสมองได้อย่างค่อนข้างดี เอ่อแต่ละแต่ละชิ้นแต่ละงานที่อาจารย์คิดขึ้นมาเนี่ยเป็นอะไรที่ ดูง่ายแต่มีประโยชน์จริงๆ
ครับผมก็เห็น ถือว่าแบบหาได้ง่ายๆอาจจะมา
หาได้ง่ายๆครับ
สามารถ
อ่า อย่างที่อาจารย์ว่าเอาขยะมาทำเป็นประโยชน์ก็ยังได้เลย
ครับ
ขวดแทนที่เราจะเอาไปทิ้งเราก็เอามาใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้
ครับผม ทาง คุณแม่เป็นไงบ้างหลังจากที่ประสานมาแล้วผิดหวังไหมกับการร่วมกิจกรรม
โอ้พอใจมากเลยอะค่ะแล้วก็ คิดว่าโอ้ถ้าถ้าไม่ได้สองวันนี้ยังยังคิดไม่ออกเลยว่าเอ๊ะเราจะไปจัดกิจกรรม เอ่อยังไงให้ให้มันครบสามสิบนาทีเพื่อจะได้แบบฝึกสมองเขาให้ครบทุกด้านเนี้ยค่ะแต่พอมาเห็นจากอาจารย์แล้วเห็นแบบ อาจารย์ทำให้มันเป็นการเล่นทำให้มันสนุกอ่ะทำให้แบบมันย่อยอย่างเงี้ยคือคิดภาพออกเลยว่าเอ๊ะสามสิบนาทีเนี่ยเผลอๆเนี่ยเราอาจจะแบบเติมให้เขาได้อีกในระหว่างวันนะคะแต่บอกเลยว่าถ้า ถ้าเราดูอะว่ามันมีเอ๊ะมันมีแค่เจ็ด มันมีแค่เจ็ดเอ่อเจ็ดอย่างที่อาจารย์สอนอะแต่ของจริงคือมันเยอะมากเลยอะค่ะมันไม่ได้แค่เจ็ดอย่างเพราะว่าอาจารย์จะสอนตั้งแต่การทรงตัวตั้งแต่หัวถึงเท้าการย่อยขั้นตอนยิ่งยิ่งเราเป็นพ่อแม่อะเราไปสอนลูกอีกทีนึงอะถ้าเราไม่ได้การย่อยขั้นตอนนี้ไม่ไม่ได้เลยอะค่ะเออเพราะว่าเด็กเขาต้องเขาต้องช้าๆอ่ะเพื่อให้เขาไต่ step ขึ้นมาเพราะขนาดผู้ใหญ่เองเนี่ย เราไม่ได้ขั้นตอนเราก็ยังทำไม่ได้ เห็นเห็นไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วมีเยอะมากเยอะจนแบบเมื่อคืนนี้เราสองคนคือแบบสลบ เห <laughs> นื่อยมากเลยไม่เคยแบบใช้สมองหนักขนาดนี้แล้วพอพอเริ่มใช้สองข้างอะค่ะ มันเห็นความเร็วในการในการในการทำงานประสานกัน ตอนนี้ยังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติมีของตกใต้โต๊ะอะตกบนโต๊ะเราคงคว้าทันอะ <laughs> เพราะเราใช้สองข้างจนแบบมันมันเริ่มมันเริ่มเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติอะไรเงี้ยอ่าค่ะ
ประเด็นประเด็นสำคัญที่ที่เรามาตรงนี้ก็คือว่าการอบรมหลักสูตรเข้มข้นสองวัน
อ่าค่ะ
เป็นเรื่องของการเป็นโค้ชสำหรับลูกหรือ Kids Coach นะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เห็นด้วยไหมครับว่าพ่อแม่จะต้องเป็นก่อนเพื่อที่จะดูแลเขา
ครับ
นะครับ
เห็นเห็นด้วยค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับก็
เห็นด้วย
ทั้งหลายทั้งปวงพ่อแม่
พ่อแม่ต้องฝึกให้ลูกก่อน
ก็คือครู ของลูกฉะนั้น
ครับ ครับผม
ว่าพ่อแม่เป็นพ่อแม่ก็ชักจูงให้ลูก
ครับผม
เข้ามาได้เต็มที่
อย่างน้อยสามารถจัดอุปกรณ์ในการหรือสิ่งแวดล้อมในการที่เขาพัฒนาตลอด
อืมค่ะ
ใช่ครับ
ทุกวันซึ่งมันมันจำเป็นต้องทำทุกวันนะครับ
ใช่ครับแล้วอุปกรณ์ก็ไม่ได้ยากอะไรเลย
ครับอันนี้ก็ถือโอกาสถ่ายคลิปเพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่แค่เป็นประโยชน์แก่ ตัวครอบครัวเราอย่างเดียว เพราะว่าเนี่ยคือหลายๆคนยังไม่ทราบว่า
อ่าค่ะ ค่ะ
วิชาพละศึกษาซึ่งคุณไม่ได้ความสนใจเนี่ย
ค่ะ
มันมีความสำคัญหรือเปล่า
มีความสำคัญจริงๆ
ใช่ไหม
ครับ
คือคืออยากจะบอกผู้ปกครองว่าเวลาที่แบบคุณส่งลูกไปเรียนพิเศษอะค่ะ เขาเคยสแกนสมองของเด็ก มันขึ้นจุดเล็กๆนิดเดียวเอง
อืม
กับเด็กที่ออกไปทำ activity อะค่ะแล้วเขาสแกนสมองคือสมองมัน
ครับ
active หลายด้านมากเลยมันทำงานหลายด้านมากเออเพราะฉะนั้น
พัฒนานะครับครับผม ครับผม
ความคือเคยอ่านหนังสือเจอแบบเขางานวิจัยที่เป็นผ่าสมองของไอน์สไตน์อะค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าไอน์สไตน์อะไม่ได้มีเอ่อเนื้อสมองที่มันมากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย
แต่มีการเชื่อม
แต่มีการเชื่อม
ครับผม
ที่หนาแน่น
อ่า
ผิดปกติจากคนอื่นมันเชื่อมซ้ายขวาซ้ายขวาเขาใช้ทั้งสองข้างได้ดี
ครับผม
แต่ถามว่าแล้วเวลาคุณไปเรียนพิเศษอ่ะคุณจะได้ใช้สองข้างหรอ ไม่แต่ที่เนี้ยใช้แน่ๆเพราะว่า
ครับผม
เราใช้ เราอ่ะ เราโดนเมื่อวานเนี้ยเข้มข้นมากก็คือเราใช้ข้างที่ไม่ถนัด พอรู้เลยว่าอะไรที่มันไม่ถนัดมันพยายามพอมันพยายามมากๆเนี่ยคือเหนื่อยล้าเลยคือรู้สึกว่าแบบอยากนอนมากเลยสมองเพลีย
ครับ ครับผม
เพราะว่าได้ใช้ใช้งานเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็เป็นประโยชน์เพราะว่าใครที่เข้ามาดูคลิปเรื่องต่างๆก็จะเห็นว่าเฮ้ยสิ่งเขามองข้ามอะไรไปหรือเปล่า
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
หนึ่งมองข้ามของการดูแลลูก
อ่าค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปสู่ไปสู่ครูหรือไปสู่ระบบการศึกษาอย่างเดียวโดยที่ไม่มีโอกาสรู้เลยว่าเขาทำอะไรกันนะครับเพราะว่า
อ่าค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ในประเด็นที่ผมให้ความสนใจคือว่า ผมสนใจกับทุนมนุษย์หมายถึงเด็กในวันนี้ซึ่งเขาจะเป็น มนุษย์ที่มีคุณภาพในอนาคตเนี่ยจากที่พ่อแม่นะฮะให้ความสนใจครับถือโอกาสขอบคุณมากครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อืมค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเป็นการเหวี่ยงสลับแขนครับเริ่มครับ
หนึ่ง
ตามองที่กล้องนะครับโอเค
สาม สี่
อ่าเสร็จแล้วก็หมุนกลับครับผมโอเคทีนี้หมุนกลับ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ครับ นมัสการมุดา
หนึ่ง สอง สาม สี่
หมุนกลับครับโอเค
หนึ่ง สอง สาม สี่
ครับต่อไปเป็นนิรันตรามุดา
สองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
โอเคหมุนกลับเขาเลยครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อีกครั้งครับ อีกครั้งหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ครับต่อไปเป็นธรรมจักรมุตตา
กายกายนางนางก้อยก้อย ก้อยก้อย นางนางกายกาย
ครับต่อไปเป็นสลับนิ้ว
ชี้ชี้กางกางนางนางก้อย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 นางนาง กางกางชี้ชี้
ครับผม
ชี้ชี้กางกางนางนางก้อยก้อย ก้อยก้อย กางกางนางนาง นาง ชี้ชี้
โอเคครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ตอนพักเทอมพรุ่งนี้ก็ยังซ้อมอยู่บ้านหนังสือให้ฟังได้ไหม ป้าอ่านหนังสือให้ฟังได้ไหม
หนึ่ง
ได้เหรอ
สอง สาม สี่
อืมป้าอ่านหนังสือให้ฟังได้ไหม
ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสอง
ให้ฟังเรื่อง
สาม สี่
แม่
ห้าหก
มาริโอได้ไหม
เจ็ด แปด
มาริโอได้ไหม
หนึ่ง สอง
มาริโอมาเลย
สาม สี่
เกม
เก้าสิบ เก้าสิบ ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ
ฮะสู้
สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ